สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับก่อนที่จะดูคลิปนี้ผมขอกดแชร์คนละหนึ่งครั้งได้ไหมครับบอกกับเพื่อนๆนักสะสมของเราว่าธนบัตรชนิดราคา20 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 รุ่นนี้ทำไมถึงมีราคานั่นเองครับมาดูข้อมูลธนบัตรที่มีราคานะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับเนื่องจากว่าธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเพิ่งนำออกมานะครับให้กับประชาชนได้แลกเปลี่ยนก็คือวันที่ 24 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับซึ่งจะเป็นโพลิเมอร์นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ความต่างที่แตกต่างจากธนบัตรรุ่นก่อนก็คือนะครับจะเป็นนะครับเรียกว่า มีแบบโปร่งใสอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับหลายคนนะครับอาจจะรับข้อมูลกันมามากมายนะครับเนื่องจากว่านะครับหลายข้อมูลหลายท่านนะฮะได้ออกมาพูดถึงธนบัตรรุ่นนี้นะครับและแบบไหนนะครับที่มีราคาซื้อขายจริงนะครับเพื่อนๆครับต้องอธิบายแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าธนบัตรของท่านนั้นเป็นลักษณะแบบนี้ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 10 แบบนี้นะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านแล้วก็มีหมวดตัวเลขสีแดงแบบนี้นะครับมีแบบนี้แบบนี้นะครับอยู่ด้านหน้าด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้นั้นนะครับถือว่าเป็นธนบัตรที่ปกติทั่วไปแล้วก็หาได้ง่ายนะครับยังไม่มีราคานะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมเขารับซื้อแล้วก็มีราคาเล่นหาคือนะครับอยู่ในรุ่นนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอเหมือนใบนี้ครับถึงจะมีราคานะครับถึงจะมีราคารับซื้อนะครับเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับช่วยแชร์คนละหนึ่งครั้งด้วยนะครับให้กับเพื่อนๆนั้นรู้กันนะครับว่านะครับแบบไหนกันแน่ที่มีราคานี่จะว่าเป็นธนบัตรที่กระแสแรงมากครับแต่ถ้าท่านไปเจอนะครับในส่วนของธนบัตรนะฮะชนิดราคา20 บาทแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วปรากฏว่าธนบัตรของท่านนั้นเป็นลักษณะแบบนี้คือนะครับจะมีนะครับเขาเรียกว่าหมวดตัวเลขเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวด้านบนนี้ไม่มีเห็นไหมครับแบบนี้ถึงจะมีราคาจริงนะครับมีราคารับซื้อนะครับในราคาใบหนึ่งก็ 1,000-2,000 บาทแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามี10ใบก็ 20,000 เลยนะครับ 20,000 ขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านเจอนะครับที่เป็นธนบัตรนะครับที่เขาเรียกว่าไม่มีหมวดตัวเลขอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเป็นในรุ่นของโพลิเมอร์นี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้มีราคานะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นนะครับแบบธรรมดาก็ยังไม่มีราคาและก็อีกแบบหนึ่งที่นักสะสมค้นหาและก็ค้นพบเจอก็คือนะครับถ้าเกิดว่าธนบัตรท่านเป็นแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับให้เพื่อนๆรู้จักกันเลยนะครับว่าทำไมถึงมีราคาไม่ใช่แบบธรรมดาแบบนี้จะมีราคาคือนักสะสมเนี่ยเขาไปค้นเจอธนบัตรที่มีความแตกต่างจากธนบัตรทั่วไปคือมีความพิเศษว่างั้นเถอะนะครับคือซึ่งจะไม่เหมือนใบนี้นะครับคือใบนี้เนี่ยนะครับด้านหน้าจะเป็นหมวดตัวเลขสีแดงแบบนี้ใช่ไหมครับมีทั้ง ข้างบนแล้วก็ด้านข้างแบบนี้ใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นปกติแต่พอพลิกกลับมาแล้วปรากฏว่าเป็นโล่งๆแบบนี้ก็ยังไม่มีราคาแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปเจอแบบนี้ครับแบบนี้ในแบงค์20รุ่นนี้นะฮะนี่ท่านไปเจอแบบนี้นะครับสังเกตดูใบนี้ให้ดีนะครับถ้าเป็นแบงค์20แบบนี้มีราคานะครับดูนะครับใบนี้เนี่ยทำไมถึงมีราคานะครับท่านพลิกหลังกลับมาแบบนี้ นี่ฮะแล้วไปเจอปรากฏว่านะครับธนบัตรของท่านเนี่ยมีหมวดตัวเลขที่ทะลุออกมาเป็นสีแดงแบบนี้ นี่แบบนี้ถึงขายได้นะครับเพื่อนๆครับทำความเข้าใจนิดนึงนะครับขออนุญาตบอกกับ FC แล้วก็นะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับที่มีราคาซื้อขายจริงคือเป็นแบบนี้นะครับคือเป็นเลขทะลุออกมาหน้าหลังแบบนี้นะครับนี่ครับมีด้านหลังแบบนี้มีทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังนะฮะเห็นไหมครับนะครับเป็นหมวดตัวเลขสีแดงแบบนี้แต่ว่าพอดีว่านักสะสมเนี่ยเขาไปค้นเจอในธนบัตรรุ่นนี้ไงครับที่เป็นรุ่นโปร่งใสแบบนี้นะฮะเป็นโพลิเมอร์นี่นะครับเนี่ยฮะเป็นแบบนี้นะครับ จึงทำให้ธนบัตรมีราคารับซื้อและเขาเจอกันหลายใบนะฮะหลายใบเป็น10 10ใบนะครับจึงสามารถขายได้ในราคา 20,000 เลยนะครับนี่คือนะครับธนบัตรที่ออกมาใหม่แล้วก็เป็นข้อความที่แท้จริงนะครับว่าธนบัตรทำไมรุ่นนี้ถึงมีราคานะครับไม่ใช่ว่านะครับเพื่อนๆไปเจอแบบธรรมดาแบบนี้แล้วตกอกตกใจว่าตัวเองมีเพราะว่าเพิ่งออกมาและออกมาจำนวนมหาศาลนะครับไม่ใช่ออกมาน้อยๆเพราะฉะนั้นแบบธรรมดานั้นนะครับ Siam Channel ขอประกาศบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่ายังไม่มีราคาในท้องตลาดนะครับอย่าแตกตื่นกันไปมากนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปเก็บสะสมกันไว้เยอะหรือไม่มีเงินกินข้าวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มีราคาคือต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะเป็นเลขทะลุออกมาแบบนี้หรือนะครับธนบัตรของท่านนั้นไม่มีหมวดตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับแต่ถ้าใครพบเจอนะครับหมวดตัวเลขที่ไม่มีอยู่ด้านหน้าหรือนะครับเป็นเลขทะลุนะฮะอยากต้องการให้เราประเมินราคานั้นเราก็ยินดีรับซื้อกับเพื่อนๆครับติดต่อมาได้ที่ QR code แล้วก็ ID นี้ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น 3-4 ช่องทางนะครับ ID มี 3 ID นะครับมี QR code 1 QR code ยิงสดเข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาแบบนี้ไม่ต้องส่งมานะครับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพื่อนๆแต่ถ้ามีความแปลกในธนบัตรรุ่นนี้ยินดีประเมินราคาครับขอฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์และกระจ่างแจ้งให้กับเพื่อนๆรับทราบกันนะครับหากท่านนะครับต้องการนะครับรับข้อมูลข่าวสารการรับซื้อจาก Siam Channel ขอความกรุณากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เพื่อนๆนั้นพลาดในการอัปเดตข่าวสารจาก Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้กลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ